ไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้วนี่ไลฟ์แล้วจริงๆ
ไอโอมันยังไม่ได้ตามได้เตรียมตัวเลย
ไม่เราเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนนะ จริงดิทำไมเรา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 ไม่อะไรไหม เดี๋ยวเรารอคนเข้ามานะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นวันวันนี้เป็นวันที่อากาศอบชื้นมากเลยนะฮะเรียกว่าเป็นวันที่ ลมไม่มาสักแอะนะครับใช่ไหม อยู่ริมน้ำแต่ไม่มีลมเนี่ยเป็นเรื่องที่มันแปลก
อุ้ยเราจะไปไลฟ์ริมน้ำ
อะไรนะไปไลฟ์ริมน้ำ
อืม
เดินไปปะล่ะ
ไปเดิน
เดินไปปะล่ะ
ไม่เดินค่ะอยู่ตรงนี้แหละ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับ มามา ไม่รู้ว่ากล้องหรือฟิลเตอร์มันสามารถปรับฟิลเตอร์ได้ใช่ปะ
ปรับได้
แล้ว
นะเดี๋ยวเราจะไลฟ์เป็นอย่างนี้แทนนะ ได้ไหมอ่ะดู ดีของดีของดีของดี
ไม่สงสารคนแคปเลย
คือโอมจะเข้าไปจอยใช่ปะ
เข้าไปก่อน
อินไว้อะ
เข้าไปดู ไม่โอมเข้าไปดู
เอ้ยดีนะดูดู feel นี้นี่นี่อันนี้อันนี้ feel ดีนะ
เออ
อันนี้ดีนะอันนี้ดีนะไฟสวยไฟสวยอ่ะเดี๋ยวเราอ่าคุณโอมพวัตเข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา มัน มันเปลี่ยนฟังก์ชันมันเริ่มยังไงวะ คำขอ คุณโอมคุณขอมาหน่อยฮะ อ๋อเชิญให้เข้าร่วมได้เลยนี่ว่า